ก็สมมุติเราเป็นหลักภาวนานี่ ตัวสมมุติเป็นฐานฝึกปัญญาเรา คือเดี๋ยวนี้เรามาเข้าใจทุกวันหลงทุกวันหลงตามสมมุตินี่ เมื่อเราหลงตามสมมุติเขาเอาสมมุติมามาฝึกเนี่ย มาพิจารณาตามสมมุติเนี่ยสิ่งที่ว่ามา เป็นของเราจริงไหมไม่ใช่เนี่ยเป็นแค่สมมุติเท่านั้นแน่ การนั้นแหละคำว่าสมมุติคือว่าความเข้าใจเอาเองนั่นแหละ ความคิดว่าสมมุติว่าตามเนี้ย ทุกอย่างทุกอย่างว่าความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้ แต่เราพยายามจะฝืนความจริง เอาสมมุติฝืนความจริงไม่ได้ นี่ก็หลักสมมุติ หลักสมมุติคือหลักความจริงกับโลกอันนี้เช่นเดียวกัน เราหลงทุกวันคือหลงสมมุตินั่นเอง หลงสมมุติคือหลงความจริง เราเอาความจริงมาคิดกันมาพิจารณากัน ที่เราเข้าใจสมมุติตัวเราเป็นคนน่ะมันจริงไหมคนอยู่ที่ไหน พอสมมุติว่าธาตุสี่ขันธ์ห้าเป็นตัวเราจริงๆน่ะมันเราอยู่ตรงไหน มันจริงตามสมมุตินั้นหรือไม่ คือแยกแยกออกไปแล้วเนี่ย นั่นเปรียบเทียบเหมือนรถคันหนึ่งที่เราเขาจะเป็นรถวิ่งในถนนหนทางรถจริงไหม เลือกมาสิแต่ละอย่างเลือกมาดู ปลั๊กกับออกมาล้อออกมาน็อตออกมาเอาให้หมดทุกอย่างมากองกันไว้รถอยู่ไหนมีไหม นั่น ใครว่ารถท่านเนี่ยไม่มีเลย อะไรรถทั้งนั้นแหละไม่มีรถสักคันหนึ่ง คำอะไรรถเฉยๆเพราะไม่ใช่รถ คนที่ว่าสมมุติเป็นคนกันเหมือนกันน่ะ ลองเลือกมาที่ทั้งหมดที่ ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกแค่ว่าสมมุติเป็นคนน่ะ พยายามถอนออกมาให้หมดที่ว่ามันมีคนไหม ไม่มี นั่นคืออาการของธาตุสี่ใช่ไหมล่ะใช่นั่นแหละคนไม่มี เราก็ไม่มีด้วยในนั้น นี่สมมุติ นี่ปัญญาตัวคิดอย่างนั้นนะ